สัมผัสที่ผมรู้สึกถึงถึงดวงแก้วจากการไปดวงแก้วสีแดง และมองขึ้นไปยังดวงแก้วที่อยู่ บนนาคราชดวงแก้วนั้นมีความสำคัญพิเศษ
ดวงแก้วนั้น จะเปรียบก็
ครับ
เหมือนกับดวงจิตวิญญาณ ที่สถิตณดวงแก้ว
หัวใจนาคราช
ถูกต้องครั้งแรกเลยเนี่ยจะหล่อหัวใจปู่ จะ นำ โลหะที่เป็นเงิน มาหล่อหัวใจ
อืมเงินบริสุทธิ์
เงินบริสุทธิ์
ครับ
แต่ด้วยความมหัศจรรย์อะไรที่ เป็นบ่อกเกิดไม่รู้ว่า มีโยมคณะหนึ่งได้นำทองคำมาหลอมรวมกันนะน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม
ทองรวมกับเงิน
ทองคำทองคำแท้
หนึ่งกิโล
ทองคำแท้หนึ่งกิโลกรัม
มาหล่อหัวใจพญานาค
และยกถวายหลวงปู่ศิลาเนี่ยได้เจิมจาน และจึงนำบรรจุใส่ที่ระหว่างขนดที่โค้งขึ้นไป
ครับ
ระหว่างกลางพี่เอจะเห็นรอยที่เป็นรอยระหว่างกลางนี่นะ
อ่าเห็นครับ
นะตรงคลีบคลีบที่สาม
ครับ
นับจากบนลงละมา ที่เป็นรอยเหมือนรอย อุดหรือรอยอะไรนะ
ฮะ
นั่นคือศูนย์รวม ของ ปู่นิลกาฬนาคราชคือหัวใจทองคำบริสุทธิ์ที่ศรัทธาไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนนำทองคำน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม
หัวใจ
นี่คือศรัทธาและปาฏิหาริย์